เวียนหัวแบบไหนเสี่ยงเส้นเลือดในสมองตีบนะคะสำหรับหลายๆคนที่มีปัญหาเรื่องเวียนหัวแล้วค่อนข้างจะวิตกกังวลว่ามันเกี่ยวกับอาการผิดปกติในสมองของเราหรือเปล่านะคะวันนี้เนี่ยพี่กานต์มีจุดสังเกตสามจุดหลักๆที่ให้พวกเราไปสังเกตกันนะคะว่าเวียนหัวแบบนี้เนี่ยอาจจะมีความผิดปกติของเส้นเลือดสมองเกิดขึ้นแล้วนะคะอาจจะเป็นเส้นเลือดสมองตีบได้ตามพี่กานต์ไปดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะกับอาการเวียนหัวที่เป็นจุดสังเกตของภาวะเส้นเลือดในสมองตีบอันที่หนึ่งนะคะก็คือเวียนหัวแบบรุนแรงมากๆนะคะทานยาก็แล้วนอนพักก็แล้วอาการยังไม่ดีขึ้นนะคะใครที่เป็นแบบนี้อยู่โดยที่ไม่ทราบสาเหตุนะคะพี่กานต์อยากแนะนำว่าไปตรวจเช็คในเรื่องของเส้นเลือดสมองตีบกันสักนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าเส้นเลือดในสมองตีบเนี่ยถ้าหากว่าเราเนี่ยสามารถที่จะแก้ไขได้อย่างทันท่วงทีเนี่ยจะสามารถที่จะกลับมาเป็นปกติได้โดยไม่เหลือร่องรอยของอาการเจ็บป่วยหรือว่าความพิการหลงเหลืออยู่เลยและอาการสังเกตอันที่สองนะคะก็คือเราจะมีปัญหาเวียนศีรษะร่วมกับอ่อนแรงครึ่งซีกนะคะอาจจะเป็นอ่อนแรงครึ่งซีกซีกขวาหรือว่าซีกซ้ายก็ได้นะคะถ้าหากว่าใครที่รู้สึกว่าหยิบจับอะไรแล้วไม่ค่อยมีแรงหรือว่ามีอาการอ่อนแรงที่สังเกตได้อย่างชัดเจนร่วมกับมีอาการเวียนศีรษะอย่างรุนแรงนะคะรีบพาตัวเองไปโรงพยาบาลโดยด่วนเลยนะคะเพราะคุณอาจมีปัญหาเส้นเลือดในสมองตีบเกิดขึ้นแล้วและอาการสังเกตอันที่สามนะคะก็คือมีอาการเวียนศีรษะร่วมกับอาเจียนอย่างรุนแรงอาเจียนแบบรุนแรงก็คืออาเจียนพุ่งออกมาเลยทีเดียวนะอันนี้เนี่ยเป็นอาการเฉพาะเลยของปัญหาที่เกิดขึ้นในสมองของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นเส้นเลือดสมองตีบหรือว่าเส้นเลือดสมองแตกนะจะทำให้เราเนี่ยมีอาการคลื่นไส้แล้วก็อาเจียนแบบรุนแรงมากๆเพราะฉะนั้นให้ไปสังเกตอาการตัวเองนะคะถ้าหากว่าเจออาการแบบนี้รีบพาตัวเองไปโรงพยาบาลโดยด่วนเลยก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะอย่าลืมกดติดตามช่องรู้ไว้จะได้ไม่ป่วยไว้ด้วยนะคะสาระความรู้ดีๆที่เข้าใจง่ายแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่กานต์รู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะสวัสดีค่ะ